มาอัปเดตสถานการณ์ราคาทองคำวันนี้กันหน่อยนะครับ มาดูกันเลยว่าภาพรวมเป็นยังไงบ้าง คือภาพตลาดวันนี้มันจะดูขัดๆกันหน่อยนะครับ ภาพใหญ่เนี่ยยังเป็นขาขึ้นชัดเจน แต่ถ้าดูสั้นๆ มันกำลังย่อตัวลง พูดง่ายๆก็คือมีแรงเทขายทำกำไรออกมานั่นเองครับ แล้วแบบนี้เราควรจะวางแผนยังไงดี ถ้าเป็นสายเทรดสั้นนะครับ จังหวะที่ราคาเด้งขึ้นมาเนี่ยเขาจะมองเป็นโอกาสในการขาย แต่ถ้ามองยาวๆ ถือทองแท่ง อันนี้ต้องใจเย็นๆครับ รอจังหวะย่อตัวสวยๆ แล้วค่อยเข้าสะสมเพิ่ม ทีนี้การจะจับจังหวะให้ถูกเนี่ยต้องดูแนวรับให้เป็นครับ แล้วมันมีตัวเลขหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือ 4,150 ดอลลาร์ครับ เป็นแนวรับหลักของ Gold Spot ที่ต้องจับตาเลย ทีนี้เรามาดูภาพรวมตัวเลขอื่นๆกัน ในตารางนี้จะสรุปกรอบราคาสำคัญของวันนี้ไว้หมดเลยนะครับ ทั้ง Gold Spot และทองไทยเลย ส่วนทองคำแท่งบ้านเรานะครับ แนว 63,000 บาทนี่สำคัญมาก ต้องยืนให้ได้เพื่อรักษาภาพขาขึ้นระยะยาวไว้ เอ๊ะแล้วทำไมตลาดมันดูนิ่งๆ sideway ก็เพราะว่าทั้งตลาดกำลังจับตารออีเวนต์ใหญ่อันนึงอยู่ครับ นั่นก็คือการประชุม Fed ในวันพุธที่จะถึงนี้ครับ บอกเลยว่าเป็นตัวชี้ชะตาทิศทางตลาดสัปดาห์นี้เลย ตอนนี้ตลาดคาดการณ์ไปแล้วนะครับว่ามีโอกาสถึง 88%ที่ Fed จะลดดอกเบี้ย คือเก็งกันไปเยอะมาก คำถามก็คือ Fed จะทำตามที่ตลาดคาดหวังไว้สูงขนาดนี้หรือเปล่า แต่ไม่ว่าผลจะออกมายังไงนะครับ ถ้าแนวรับสำคัญยังอยู่รอด ภาพใหญ่ในระยะยาวก็ยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่ง และบทวิเคราะห์ก็มองไปถึงปีหน้าเลยนะครับว่ามีโอกาสทำจุดสูงสุดใหม่ อาจจะได้เห็นตัวเลขทดแถว 5,000 ดอลลาร์ ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าถ้าแนวรับเอาอยู่ ปีหน้าเราจะได้เห็นทองคำสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่กันหรือเปล่า